มิตรสหายเยอะ เป็นคนที่อยู่กับใครแล้วก็เข้ากับคนอื่นๆได้ง่ายเลยค่ะ เห็นแบบนี้แอบเป็นคนขี้เหงาอยู่เหมือนกันนะคะ อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน บางครั้งก็ชอบหาอะไรทำที่ท้าทายตัวเองมากๆเลยค่ะ คนวันอังคารเนี่ยดูจากภายนอกแล้วมักถูกมองว่าหยิ่งแล้วก็ดูแข็งๆไปค่ะ แต่ลักษณะนี้แล้วเป็นการคีปลุกที่อยู่ต่อหน้าคนที่ไม่รู้จักเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าได้รู้จักตัวตนจริงๆแล้วก็เวลาบ้าก็บ้ามากๆเลยค่ะ เวลาจริงจังเนี่ยก็จริงจังถึงที่สุดทำอะไรต้องทำให้สุด อย่างที่บอกไปค่ะว่าคนวันอังคารเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสมากเลยทีเดียวค่ะ เรื่องเครียดๆเนี่ยเต็มหัวไปหมดเลย คิดเยอะแบบนี้ก็เลยส่งผลไปถึงเรื่องของความรักที่มักจะทำให้มีปัญหาอยู่บ่อยๆ เป็นคนเจ้าชู้แบบเงียบๆ แต่ถ้าได้รักใครแล้วดูแล take care เป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ แต่คนวันอังคารมักจะเปลี่ยนคู่บ่อย เพราะว่าเป็นคนที่จริงจังกับความรัก ถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจ ขัดเคืองใจ หรือทำให้ต้องคิดมาก คนวันอังคารก็มักจะตัดอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ชอบคนชัดเจน ไม่ต้องแอ๊บแบ๊วเลยค่ะ คนวันอังคารไม่